ท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะ ฝนตกหนักนะคะ ที่บ้านเราสองคนตายายค่ะ นี่ดูท้องฟ้านะคะ นี่ เต็มไปด้วยน้ำฝนเหมือนเดิมนะคะ ดูพื้นดินนะคะ มันตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะทุกคน ตกมา3 วัน 4 วันนี้แล้วค่ะ เมื่อเช้านะคะ คุณแม่กับคุณพ่อก็ไปที่สวนมานะคะสวนมะละกอ ไปกับอาตานะคะ ก็ไปให้กำลังใจมะละกอ นะคะ ตามสัจจะวาจานะคะ แล้วนะคะ พอกลับมาถึงบ้านนะคะ คุณพ่อก็มานี่เลยค่ะ มา DIY รถบ้านต่อค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ชั้นวางของนะคะ ในรถบ้านนะคะ ทำจากเหล็กที่เรา ทาสีไว้เมื่อวานนะคะ เหล็กที่เราเก็บจากเศษมาค่ะ มาต่อกัน แล้วก็เอามาทาสีค่ะทุกคน พ่อก็กำลังประกอบนะคะ ฝนตกเราก็ไม่หยุดนะจ๊ะ เราก็ยังทำงานหรือว่าทำภารกิจนะคะ ต่อไปค่ะ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจนะคะ เราก็ ใช้ชีวิตกันต่อไปค่ะทุกคน ท่านผู้ชมหน่อยซิว่าอันนี้คืออะไรจ๊ะ
อันนี้คือลูกกลิ้งครับ เวลาเราวิ่งบนนี้มันจะเหมือนเอาเราออกกำลังกายครับ
อ๋อ
แต่ว่าให้แม่วิ่งบนนี้ครับ มันจะได้อย่างเงี้ย
โอ้หนูไม่ใช่หนูนะพ่อ ไม่ใช่หนูนะที่เขาเห็นในคลิปไหม ที่เขาให้หนูออกกำลังกายนะ เอาดีๆมันคืออะไร เดี๋ยวค่อยดูกันเนาะ ไม่บอกตอนนี้ดีกว่าพ่อเนาะ
ครับ
ถ้าบอกไปเดี๋ยวจะไม่ตื่นเต้นทุกคน เดี๋ยวไว้ดูตอนที่ติดตั้งดีกว่า ผลงานเป็นไงทุกคน ผลงานการออกแบบด้วยผีบ้า คนทำผีบอ คนทำผีอะไรนะ คนทำผีอะไรนะ
ปะเฮล
ผีบ้ากับผีบออยู่ด้วยกันนะทุกคน มันก็เลยกลายเป็นประติมากรรมที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่มีใครอยากเหมือนใช่ไหม พอเราดูสภาพฝนตกเนี่ย ชุ่มฉ่ำไหม ฮะ นี่มะละกอนะคะในบ้าน สวยมากเลยทุกคน สุดยอด Feel นี้มันก็ดีเหมือนกันนะทุกคน feel ฝนตกเนี่ย แต่ว่ามันก็จะ แย่หน่อยตรงที่มันท่วมนี่แหละทุกคน แต่เราก็ นะคะ เราก็ต้องยอมรับมันเนาะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็คือธรรมชาติ เราอาศัยธรรมชาติเราก็ต้องยอมรับมัน อะไรจะเกิดเราก็ต้องยอมรับมันแล้วก็ พิจารณามัน เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ตอนติดตั้งบนรถบ้านนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ชอบป่าเลย
ส่วนอัตตานะคะ เขาก็นอนข้างๆลูกมะพร้าวอยู่ตรงนี้ค่ะ อัตตาจ๋า เมื่อเช้ามีความสุขไหม แม่พาไปวิ่งเล่น ในสวนนะลูก เช้ามานี่มานั่งรอพ่อกับแม่เลย เห็นไหม รอไปสวน ทุกคนรู้ไหมว่าอัตตาเนี่ย พอตื่นเช้ามาใช่ไหมคะ เขาก็มานั่งรอตรงประตูตรงเนี้ยค่ะ รอว่าพ่อแม่เมื่อไหร่จะไปสวนอะไรเงี้ยค่ะ พอเราสตาร์ทรถพ่วงปุ๊บนะคะ เขาก็โดดขึ้นเลยค่ะทุกคน ความน่ารักของเขา เสร็จปุ๊บนะคะ พอพาเขาไปปุ๊บเขาก็วิ่งไล่วัวนะคะ วิ่งกระโดดน้ำจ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 ้ำนะคะ มีความสุข เขาชอบมากเลยไอ้ลูกมะพร้าวเนี่ย ลมหนาวมานะทุกคน ลมหนาวลมเย็นมา เป็นทรายนะคะ ที่ซื้อมาวันนั้นแหละ แต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคน ทรายแล้วก็ปูนนะคะ ซื้อมาก็จะเอามาทำห้องน้ำในบ้านนะทุกคน แต่ยังไม่ได้มี จังหวะเวลาว่างเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าทำ รถบ้านเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยแบ่งเวลามาทำห้องน้ำค่ะ ใช่ไหมคนทุกนอนเฝ้าถุง เอ้ยนอนเฝ้าไอ้ปูนเหรอลูกฮะ นอนตรงนู้นอัตรากวนเหรอ ใช่ไหม เป็นเด็กดีเด้อลูกเด้อ เป็นเด็กดีให้พ่อกับแม่ไม่เหนื่อยนะลูกเข้าใจไหม สุดยอดทุกคนเอ้ย เห็นไหม ไปละทุกคนเดี๋ยวเขาจะกวนกัน มะละกอก็โตเอาโตเอา ตอนนี้คุณพ่อกำลังจะใส่เหล็กที่ขามันนะคะ อีกอันหนึ่ง
ใส่ขาหลังครับ
เห็นรูปร่างหรือยังครับ
ถ่ายอาตาก่อน
ลอยไปตาม
อาตากำลัง เล่นลูกมะพร้าวอยู่ เขาพยายามกัดลูกมะพร้าวปอกลูกมะพร้าว ไม่รู้ว่าแม่แอบถ่าย นั่นแน่
เดี๋ยวพ่อจะส่งไปอยู่ตลาดเมืองใหม่อ่ะ
เอาอาตาไปรับจ้างทำงาน
ไปรับจ้างแกะมะพร้าว
ปอกมะพร้าวดีกว่าทุกคน
มะพร้าวใต้
ปอกมะพร้าวเก่งเหลือเกิน ปอกเป็นลูกๆอ่ะ ไม่รู้ไปเอามะพร้าวไหนมา <laughs> ฝนตกแรงแล้ว เริ่มตกหนักมาอีกแล้ว ทุกคนได้ยินเสียงฝนไหม ตกหนักมากเลยตอนนี้ อะไร
ตู้เชื่อมยี่ห้ออะไรนะมันดีนะ ลองใช้ดูสัก ตู้เชื่อมยี่ห้อ ใครอยากให้คุณพ่อโฆษณาตู้เชื่อมให้มาทดลองได้นะครับ คุณพ่อใช้จริงครับ
คุณพ่อขึ้นมาวัดขนาดนะคะ
คำนวณก่อน
เพื่อจะได้เอาโครงสร้างที่ ทำเมื่อกี้ขึ้นมาทุกคน
40 เมตร 30 40
แล้วถ้าทำเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนมันก็จะเป็นชั้นวางตรงนี้
16
วางนู่นวางนี่ก็ได้ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นที่เก็บของ แล้วก็จะมีโต๊ะนะคะ กลางออกมา โต๊ะกินข้าว
บวกนี้ 40
กำลังวัดขนาดอยู่ค่ะ
40
แล้วก็เจ้าของบ้านตัวจริงเขาก็นอนอยู่ตรงนี้ค่ะ
56
นอนตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ฝนตกอากาศดี นอนสบาย มี ตุ๊กตาซูเปอร์แมนอยู่ข้างๆ มีหน้ารถ โอเคไหม
สมมติ นั่ง ไม่ได้ นั่งโต๊ะจะต้องอยู่ประมาณนี้ ต้องอยู่ประมาณ60โต๊ะอยู่ประมาณนี้20 20
มาเลยจ้าท่านผู้ชมคุณพ่อกำลังจะเอาโครงสร้างนะคะชั้นวางมาประกอบดูแล้วนะคะ
เพราะมันต้องยกลงมาอีกทีก่อน
มาดูกันว่ามันจะ เป๊ะไหม ปึ๊บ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 นี่ทุกคนเห็นไหม
โอ้ย
ให้ท่านผู้ชมดู
นี่
นี่เห็นไหมคะทุกคน
พอเราไม่ใส่มาใส่ข้าวนี่ได้พ่อไอ้เล็กนี่มันโกง พ่อเลยไม่ใส่ เดี๋ยวจะยิงฟุกลงเลยยิงบูทลงเลยแล้วนี่ก็แต้มติดเลย โต๊ะอาหารนี่มันอาจจะอยู่ตรงนี้ ปกติเราจะคิดว่าเราจะไว้ตรงนี้ฮะ แต่นี่เราจะเพิ่มมาอีก20 เซน
อืม
ตั้งเสานี้ ตรงนี้ก็แม่ปิด ตั้งเสานี้แม่ปิดแล้วทำชั้นเล็กๆเวลาเราเปิดมาปุ๊บเราตั้งได้ ถึงเวลาเราปิดแล้วก็ปิดลงนี้ล็อกจึ๊บ
อืม ถูกต้อง
ข้างบนก็เป็นแผ่น
อืม
จ่ายค่ามือช่างด้วยนะแพงนะช่างอ่ะ
ข้างบนก็ โอเคเดี๋ยวค่อยจ่ายนี่เพราะท่านผู้ชมคือข้างบนเนี่ยมันจะวางแผ่นไม้นะ แล้วข้างล่างเนี่ยจะมีชั้นวางของได้ด้วยนะคะชั้นเก็บของนี่
ทุกคนสังเกตไหมว่าคุณพ่อทำยังไง เห็นข้างบนโตข้างล่างเล็กไหม
ใช่มันเป็นแบบว่าอ้วนอ้วนผอมอะค่ะ
ไม่ใช่เพราะว่าข้างล่างเนี่ยเราจะโตเท่าข้างบนไม่ได้เพราะข้างล่างเนี่ยมีไม้อัด
เออ
เราต้องให้เขาแลบ
อืม
รีบ เล็กอ่ะ แล้วก็ให้เขาเฉียงขึ้นมาอย่างนี้
อืม เห็น
คำนวณถูกเลย
ใช่เห็นไหมคะทุกคนว่ามันจะพื้นที่มันก็จะ ยังกว้างขึ้นเพราะว่าไอ้ตรงโซฟาเนี่ยนะคะที่ปรับเป็นเตียงนอนมันสามารถพับได้ แล้วก็โต๊ะกินข้าวพ่อลองกลางสาธิตลองกลาง
เนี่ยโต๊ะกินข้าวเขาจะพับอยู่นี้เพราะเขาคุณพ่อทำ
อืม
ล็อกอย่างนี้ พับปิดตรงนี้
อืม
ล็อกอย่างนี้ถ้าเมื่อเราใช้ปั๊บเราดึงเลยปั๊บเราจะมีขา
อืม
หรือไม่ขาตั้ง เป็นบล็อกอ่ะเป็นบล็อกกลมๆเราเสียบบล็อกกลมๆเขาก็ไม่ขยับละ
อืม อืม
ชึบตั้งไว้ เราก็กินโต๊ะกินข้าวกัน ก็จะกว้างมาประมาณนี้ นะ
อืม
โต๊ะวางของเนี่ย
โอเคอันนี้คือขึ้นมาเทียบดูนะทุกคนเดี๋ยวเราต้องพักเที่ยงกินข้าวแล้วค่ะเดี๋ยวก็มาทำต่อ
เพราะว่างาน DIY อ่ะ
อืม
มันเร่งไม่ได้หรอกครับเพราะมันต้องทำไปคิดไปทำไปคิดไป
อืม อืม โอเคเดี๋ยวก็มาดูกันนะจ้าเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนจ้า
และอีกอย่างหนึ่งคุณแม่เขาก็ไม่จ่ายให้พ่อสักบาทอ่ะ มันไม่ได้กินอะไรแล้วเนี่ย
โอ้ย ไปคิดอะไรน่ะก็อยู่ด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวไปกินข้าวเออ
แล้วพ่อจะกินข้าวเนี่ยหิวอ่ะ ข้าวก็ไม่เลี้ยงครับ ฟ้องครับ
โอเคทุกคนนะคะเดี๋ยวก็มาดูกันจ้ะ อันนี้จะเป็นส่วนของ โต๊ะกินข้าวนะคะทุกคน ที่คุณพ่อกำลังทำเนี่ยค่ะ กำลังออกอยู่นะคะ ฝนก็หยุดตกเรียบร้อยแล้วค่ะ ตกเกือบทั้งวันอ่ะทุกคน จนตอนนี้มันค่ำแล้วนะคะ
จนตอนนี้เขายอมแพ้แล้วครับ
มันก็มีแดดมานิดนึงค่ะ แต่พายุมาลูกใหม่แล้วไม่ใช่เหรอพ่อ
ครับ
พายุยังไม่หยุดนะคะทุกคนพายุยังมีต่ออยู่นะคะ
พ่อเห็นแชร์ใน TikTok อ่ะ พายุอะไรแม่
พูดไม่ได้หรอก พ่อพูดสิ
พูดไม่ได้ครับ
ชื่อพายุชื่ออะไร
พูดไม่ได้ครับ
อันนี้เขาแชร์ในเน็ตจริงๆเหรอ
ครับ แชร์ใน TikTok ครับ
แชร์ใน TikTok เหรอพายุอะไร
บอกไม่ได้
ใครทราบว่าพายุลูกใหม่ชื่อว่าอะไรนะคะคอมเมนต์หน่อยนะคะทุกคน
วันที่6ถึงวันที่8เนี่ย พ่อพูดไม่ได้
ก็ต้อง ปล่อยให้เป็นธรรมชาติอะค่ะทุกคนธรรมชาติก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองเนาะ เราก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองไปเงี้ยแต่ละอย่างก็ต้องมีหน้าที่เป็นของตัวเอง เราผู้อาศัยก็ต้อง ยอมรับนะคะ ยอมจำนนฟ้าดิน อาตาก็เดินไปเดินมานะคะทุกคนอยากออกไปข้างนอกแล้วค่ะ เนี่ยเดินวนนะคะบางทีก็มา
เขาชินแล้วเนี่ยเขาไม่กลัวแสงไฟหรอก
บางทีก็ เข้ามานั่งข้างๆคุณแม่นะคะ แล้วก็มาจ้องหน้านะคะเหมือนมาบอกว่าผมอยากไปเที่ยวครับผมอยากไปข้างนอกครับอะไรเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ เดินวนอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยอยากไปทุกคนอย่าออกไปข้างนอก อย่าไปสวนค่ะ <laughs> ระวังนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อทำงานอยู่ ปล่อยพ่อทำงานก่อนกะตัวเองวันๆไม่ได้ทำอะไรจะไปเที่ยวอย่างเดียวอ่ะ คนอื่นเขามีงานมีการทำอ่ะ เข้าใจไหม รอกันลูกเนี่ยป้าพ้นทุกข์ยังเขายังไม่เห็นงอแงเลย เขาไปไหนก็ไม่รู้เขาเดิน เที่ยวหน่อย เนี่ยทุกคนอันนี้ก็จะเป็น นี่ท่านผู้ชมคุณพ่อเขาเอามาเทียบแล้วนะคะ คุณพ่อเอาโต๊ะกินข้าวมาเทียบแล้วนะคะ กำลังจะออกใส่นะคะ
ตั้งแต่ตกบันไดนิ้วไม่ดีเลย นี่ก็แน่น
จำได้ว่าพ่อตกบันไดอ่ะตลกตลกอ่ะ
โอ้มือกระดูกน่าจะไม่เหลือละ
ถ้าจะเหมือนอัตตาใช่ไหม
ใช่
ไม่เหมือนเดิมอ่ะ
ไม่เหมือนเดิมอ่ะเหมือนตาเลยตาขาหลังอ่ะพ่อมืออ่ะ ดู
โต๊ะกินข้าวมันก็จะเป็นแบบพับขึ้นพับลงนะคะทุกคน หลับตาเด้อทุกคนหลับตานะ อาตาจ๋าตาหลับตาค่ะ เดี๋ยวแสงมันจะเข้าตาเดี๋ยวตาจะฟ้าฟางลูก หลับตาค่ะ หลับตา มาดูซิรีวิวหน่อยอ่ะเอาขึ้น นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เอาลงหน่อย อยากจะกินข้าวอยากจะกินข้าว
นะ
ตั้งโต๊ะแล้วจะตั้งโต๊ะกินข้าวเลย
จะกินข้าวเหรอเปิด
<laughs> นี่ทุกคนเห็นไหม นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ไม่ดิ้นหรอกถ้าตัวนั้นมันล็อกติดแล้ว เดี๋ยวจะทำเสาข้างเดียว เวลาปิดไป ก็จะเก็บเข้าไปข้างในนี้แล้วเราจะมีตัวล็อก
นี่นะคะ เดี๋ยวออกให้มันแน่นสักนิดหนึ่งก่อนทุกคน
เอาให้มันแน่น ทำอะไรเราต้องให้มันได้เลย
ต้องเคาะก่อนนะคะทุกคนให้มันเข้ารูปเข้าทรงนะคะ ใครจะมาให้คุณแม่นะคะกับคุณพ่อนะคะทำรถบ้านนะคะก็ทักมาได้นะคะทุกคน ออกแบบนะคะก็คุณแม่จะเป็นคนออกแบบเองนะคะแล้วก็คุณพ่อเป็นคนทำ แต่จะบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าการออกแบบของคุณแม่เนี่ยมันจะ mix and match กับสไตล์ของคุณแม่แล้วก็สไตล์ของ FC นะคะที่ต้องการ ทำรถบ้านนะคะคือคุณแม่การออกแบบของแม่คือคุณแม่จะเอาตัวตนของลูกค้าค่ะของลูกค้าค่ะ
เฮ้ย
เขาเรียกว่าเป็นองค์ประกอบค่ะนะคะคุณแม่จะต้องรู้ว่าลูกค้านะคะมี นิสัยเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะ ไลฟ์สไตล์เป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะประกอบด้วยอะไรเงี้ยนะคะถึงจะออกแบบมาแบบเป็นรถบ้านได้แล้วก็ใส่ไอเดียของคุณแม่เข้าไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะทุกคน
เอาใหม่ ใส่ไหม
นะคะ
ยังไม่ดี
<laughs> ทุกคน
ไม่ได้
นะคะก็ ออกแบบตั้งแต่รถจักรยานยันรถหกล้อเลยค่ะ ใครสนใจนะคะ ไม่รังเกียจนะคะ ก็ทักมานะคะ เนาะ ใช่ไหม ใช่ไหมคะ น่ารักจังเลยค่ะ อยากไปแล้วเหรอคะ อยากไปเที่ยวเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงค่ะ แป๊บนึง เดี๋ยวพ่อเขาเจียเหล็กก่อน คุณพ่อเจียนะคะ ให้เหล็กมัน ที่มันไม่สวยออกก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ ออกใหม่ รอบหนึ่ง ข้างบนจะมีแผ่นไม้วางนะคะ เอาไว้วางแก้ววางอะไรเงี้ยค่ะ วางอะไรได้ แล้วก็ ข้างในเนี่ยมันจะมีชั้นวางด้วยนะคะทุกคน มีชั้นวางแล้วก็ปิดข้าง ก็มีประตูปิดเปิดด้วยนะคะ ส่วนโต๊ะกินข้าวก็มันก็ เปิดได้หุบได้ แล้วก็ มันก็จะปิดทับลงมาก็จะสวยงามเนาะ อันนี้ทุกคนอาจจะยังนึกภาพไม่ออก แล้วก็ดูไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ตอนนี้นะคะ บรรยากาศก็เริ่มมืดค่ำแล้วนะคะ คุณพ่อก็ยังทำ ตรงนี้ยังไม่เสร็จนะคะทุกคน ยังเก็บรายละเอียดต่างๆอยู่นะคะ เริ่มมืดละ เดี๋ยวต้องทาสีนะคะทุกคน
ทำให้เสร็จก่อน โอ้ยเห็นไหม รีบกลางไม่ได้เพราะมันทำให้เสร็จก่อน
ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่คือมันแค่ 70% นะคะ อีก 30% นี่คือมันจะต้องขึ้นโครงสร้างด้านในด้วยอะค่ะ ที่เป็นชั้นวางของ แล้วก็ใส่แผ่นไม้ แล้วก็ใส่ขาโต๊ะนะคะ ขาโต๊ะที่กินข้าวค่ะ ที่เป็นแบบพับได้ค่ะทุกคน ที่เวลากางปุ๊บ กางโต๊ะกินข้าวปุ๊บ เราก็ต้องกางขาโต๊ะด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แต่เวลาที่เราจะเก็บเราก็ต้องพับลงมาแล้วเก็บขาโต๊ะได้อะไรเงี้ย เป็นแบบ พับเก็บนะคะ พอบอกว่าเหล็ก มันออกยากเพราะว่ามันเป็นเหล็กเก่าใช่ไหมพ่อ
เหล็กบาง
เหล็กบางเหล็กเก่า
หลุดเลย
เหล็กที่ท่านผู้ชมเห็นนี่คือจากเหล็กที่ท่านผู้ชมเห็นนี่คือเป็นเศษเหล็กนะคะ ที่เรามาต่อกัน ทุกคนเห็นสนิมไหมเนี่ยมีความเป็นสนิมนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราทาสีนะคะ มันก็จะเหมือนใหม่นะคะ เสร็จแล้วมันก็จะสวยงามนะคะเหมือนสาววัยรุ่นอ่ะทุกคนเหมือนสาวน้อยอะค่ะ ถ้าทาสีแล้วมันก็จะเหมือนสาวน้อย อันนี้มันเหมือนสาวแก่ สาวแก่ก็จะกระดำกระด่างนิดนึงนะคะ แต่ถ้าสาวน้อยทาสีเสร็จแล้วมันก็จะเหมือนสาวน้อย แก้มแดงๆอ่องตองเงี้ยค่ะ อันนี้เปรียบให้ฟังนะทุกคน
สาวแก่ก็แก้มอองตองเหมือนกันเหรอ
แก้มห้อยอ่องตอง
อืม
<laughs> ค่อยๆใจเย็นๆเชื่อมนะคะ แม่สงสารอัตตามากเลยค่ะทุกคน คือเขาอยากจะไปสวนใช่ไหม ไปวิ่งเล่นนะคะ แต่ว่าคุณพ่อเขายังทำงานไม่เสร็จอะทุกคน เขาก็เดินไปเดินมาแล้วก็มานั่งมองหน้าคุณแม่นะ คุณแม่ก็เลยแบบ สงสารเปิดประตูให้เขาออกไปนิดนึงทุกคน แล้วเขาก็ไปนั่งตรงรถพ่วงอะทุกคนดูนะ ทุกคนเห็นไหม เขามานอนหน้ารถพ่วงดูเนี่ยค่ะ เขารอว่าเมื่อไหร่พ่อกับแม่นะจะไปสวนสักทีนะ ทุกทีเวลานี้พ่อกับแม่จะต้องไปสวนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคน เขามานอนรอ น่าเอ็นดูนะทุกคนเนาะ ดูสิ พ่อก็ทำงานยังไม่เสร็จอ่ะ ดูสิ มันเป็นงานยากอ่ะทุกคน มันไม่ใช่งานง่ายๆนะคะ มันเป็นงานละเอียดนะ พ่อเราพักก่อนไหม
ไม่ทำนี่ให้เสร็จก่อนทาสีก่อน ไม่กะ
หนูอยากจะพาอาตาไปสวนอ่ะ สงสารเขา
พ่อยังทำงานไม่เสร็จนะ
สงสารเขาอ่ะพ่อ
งานพ่อมันไม่เสร็จอ่ะ
หนูอยากพาเขาไปเที่ยวสวนแล้วอ่ะ
แม่ก็พาเขาไปก่อนเลย
มันไปไม่ได้หนูขับรถพ่วงไม่แข็ง เขาดูด้วยพวกเขานอนรอนะ นอนรอหน้ารถพ่วงอ่ะ พักก่อนไหม หรือว่าออกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาทาสีก็ได้พาไปสัก10 นาทีก็ยังดี
เนาะ
เออ
งานก็ไม่เสร็จเนาะ
มุสา
ยุ่งอ่ะ
มาดูดิลูกของเราอ่ะ
อุ้มเข้าไปที่แม่อ่ะ
<laughs> ทุกคนเดี๋ยวให้คุณพ่อนะคะเขาเชื่อมเหล็กตรงนี้แป๊บหนึ่งก่อน เสร็จแล้วก็พาอาตาไปสวนก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาทาสี
งานเยอะ งานเนี่ย
เออ แล้วก็ไม่ใช่ติดตั้งวันนี้นะทุกคนต้องติดตั้งพรุ่งนี้นะเออ
ไม่ใช่เพราะว่าเราต้องออกให้มันเสร็จไงเพราะว่าเดี๋ยวจะทาสีทิ้งไว้อะ
ใช่ เออ
เพราะสีของเรามันเป็นสีแห้งช้าไง
เออ มืดแล้วนะคะทุกคนข้างนอก
เวลาเรารีบอะมันเป็นอย่างเงี้ยมีแต่รูอะ
โอเคนะคะทุกคนถ้ายังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้านะ คลิปหน้ามาดูกันว่า ทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ติดตั้งแล้วมันจะสวยงามหรือว่าดูดีขนาดไหนนะคะ ก็ดูกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวให้คุณพ่อเขาทำงานก่อน เสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยพาตาไปสวน พาตาไปสวน นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทาสีนะคะ บ๊ายบายพ่อบ๊ายบายทุกคนเร็ว
ครับสวัสดีครับ
โชคดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ รักทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
อืม
สงสารตามืดละ